ย้ายของจากน้องส้มอ่ะที่มันพวกสวยๆอ่ะมาใส่มังกี้บ้างเพราะว่าแบบว่าส้มๆอ่ะมันไม่ค่อยได้ขี่แล้ว
แม่มาจากไหนล่ะแก
ไปถอดมา
ทอดมาทำไม
พี่ไม่เกี่ยวนะ
แกทำอะไรไม่คิดหรอ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องป๋าเฟรม 90 องศานะคะทุกคนก็ทุกคนอาจจะสงสัยใช่ไหมว่าทำไมพี่เป็นคนมาเปิดคลิปช่องเฟรมก็คือวันนี้นะคะทุกคนเรามีเรื่องจะเซอร์ไพรส์เฟรมนั่นก็คือเราอะรวมหัวกับพี่ยักษ์นุ่นดูพี่ยักษ์ทำของให้เราอยู่ ก็คือเราอะให้พี่ยักษ์อะจัดแต่งสวยอะให้เฟรมใหม่คือทุกคนอาจจะได้ดูคลิปเฟรมเอารถไปทำกับช่างวิทย์ใช่ไหมว่าเดี๋ยวจะย้ายของจากน้องส้มอะที่มันพวกสวยๆอะมาใส่มังกี้บ้างเพราะว่าแบบว่าส้มๆอะมันไม่ค่อยได้ขี่แล้วมันรถมันยังไม่เสร็จก็เลยเอามาใส่คันนี้ดูเพราะว่าคันนี้มันเสร็จแล้วได้วิ่งแล้วเราก็จะมาจัดสภาพให้มันสวยๆนี่ทุกคนมาดูกันนี่พี่ยักษ์กำลังนั่งทำให้เราเลยดูกันนะว่าเราใส่อะไรบ้างพี่ยักษ์เราใส่อะไรให้เฟรมบ้างนะ
เราใส่ปั๊มบนอิตาลี
นี่โอ้โหสีส้มด้วยทุกคน
อิตาลีเบี้ยว
ปั๊มบนอิตาลี
อิตาลีเบี้ยว
ใช่อิตาลี 5A
นะโอ้ให้เองเหรอ
แล้วก็ปั๊มล่างจะเป็นด้วงข้างหลังนี้อันนี้อันข้างหลังนี้เป็นปักข้างข้างหน้าเป็นด้วง
นี่โอ้ย ถอดมาหมดทุกอย่างเลยใช่ไหม
โอเค ถอดทุกอย่างเลยถอดออกก็เอามาให้หมดอันนี้มันรู้ไหมเนี่ย
พี่ว่ามันจะมาสวยไหมเนี่ยไม่รู้
อ้าวเซอร์ไพรส์อีกแล้วเหรอ
หนูไม่ได้บอกมันนะใช่
อ๋อไอ้
อันนี้
แล้วอัน
เกตขัน
เป็นของ
นี้คืออะไรอันนี้ไม่ใช่ของเราเหรอนี่ไม่ใช่ใช่ไหม
อันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นที่ประแจขันทีนี้ก็เดี๋ยวมันจะใช้เวลาไล่ลมนานมากเลย
อ๋อ พี่ยักษ์คิดว่ามันจะว่าไหม
มันไม่ว่าหรอกถ้าของแต่งถ้าเองแต่งให้มันไม่ห่วง
เออชอบอยู่แล้ว
ไม่แต่ถอดจากคันเก่ามาไงเราไม่ได้ซื้อใหม่ไง
น่าจะหัวร้อนเนี่ยไม่ได้บอกมันใช่ไหม เรียบร้อย
เรียบ
ถ้ามันซื้อใหม่อะมันดีใจอยู่
ถ้างั้นอ่ะ
ราบคาบ
<laughs> อะไรวนเวียนนี่หว่า
เอ อ
มีอยู่น้อยๆก็ใช้สอยประหยัดนะเฟรมนะ
แล้วไอเนี่ยของนี้ก็มันไม่รู้เรื่องใช่ไหมเออตัดเลยใช่ไหม
มันต้องตัดต่อใช่ ใช่
ตัดเลยเหรอ
งั้นเอากรรไกรมาตัด
จริงเหรอ
ต้องตัดไปเลยใช่
เฮ้ยไม่รู้เรื่องหรอกมัน
นี่สายก็
ไม่รู้เรื่องหรอก
แบบ no brain เนี่ยแบบป่าเฟรม no brain แบบ
จัดให้สวยๆเอาก็พอแล้วนะ
รู้เรื่องหรอก อุ้ยไม่ต้องแบบเนี่ยโยงอย่างเงี้ยแบบมาช็อตมืออย่างเงี้ย เงี้ย
เออ
เนี่ย
เวลามันติดเครื่องเพื่อให้ช็อตมือมันก่อนเลย
เอออะไรเงี้ยแบบเพราะว่าป่าเฟรมไม่ค่อยรู้เรื่องอยู่แล้วอะไรเงี้ยพอ
มันโง่มันโง่พูดง่ายๆเลยมันโง่
ไม่นี่ขนาดพูดอ้อมโลกอ่ะ
แล้วมันไปไหนเนี่ย
ไม่รู้ก็น่าจะไป
มันไปซื้อของอยู่ข้าง
ที่ไหน
หาเมีย
นอก
ไม่รู้
น้อยอีกแล้วไปหาแม่งชอบไปหอพักอีกแล้ว
ชอบไปเนี่ย ชอบไปเซเว่นเนี่ยแถวบ้านเนี่ยชอบไปจีบอยู่นั่นแหละ
ช่วงนี้ ยิง ช่วงนี้เดี๋ยวก็ขี่รถออกบ้านเดี๋ยวก็ขี่รถออกบ้าน
งั้นเจ๊แพรอย่าเนี่ยอย่าไปกลัวนะแบบมาถึงแบบถ้ารู้ความจริงแบบเดี๋ยวจะชอบทำท่าแบบจะเสิร์ฟมันจะตบเนี่ยแบบจัดคืนเลยนะเอาแบบถ้ามันง้างปุ๊บเราตบก่อนเลยนะ
อย่างนี้ใช่ไหม มัน
เอางั้นเลยนะ
ชิง
ง้างเราก็สอยใส่
นั่นแหละแม่งเอ้ย
ต้องได้งั้นต้องได้งั้น
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราอ่ะขอจัดสภาพก่อนแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนคะเมื่อกี้เฟรมทักมาบอกว่ากำลังจะกลับมาแล้วนะคะไม่รู้ว่าถึงไหนแล้วเดี๋ยวเรามาดูความคืบหน้ากันนี่พี่ยักษ์เป็นไงบ้าง
ไข่
โอ้โหยาวเลยน้องเอ๋ย
โอ้โหอีกนานเลยเหรอ
แบบเพราะว่าเขาใช้ของก๊อปทุกอย่างไงคือ
ใช่ มันเป็นของปลอมไงมัน
เหรอ
ถ้าเป็นของแท้มันทำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเสร็จ
ทุกคนดูด้านข้างดิ
โกหกแพรบอกว่าไปซื้อของแท้
แล้วโกหกนะจริงๆปั๊มแท้มันเป็นพันใช่ไหมพี่ยักษ์ปั๊มเนี้ย
พี่ก็งง อันนี้น่าจะซื้อหลักร้อย
หลักร้อยแล้วเนี่ย
ใช่เหรอ
น่ะ
เนี่ยมันล็อกไม่อยู่เนี่ย
เนี่ยเห็นไหม
เฟรมแกซื้อของกระจอกขนาดนี้เลยเหรอเฟรม
เนี่ยคือไม่แล้วประเด็นซื้อของจอดแล้วไปบอกเจ๊แพรซื้อว่าเท่าไหร่
ซื้อมาแพงซื้อของ
น่ะ
แพง
แท้เอาแล้วเงินไปไหน
อ้าวแล้วเงินที่เหลือไปไหน
เออว่ะทุกคน
เออ
ไปเช็คราคามาให้หน่อย
เอาแล้วกูว่าแม่งไอ้สาวหอพักกันแน่เลยว่ะ
เออ เนี่ย โอ้ยมีแต่ของอะไรเนี่ย
นาน นี่ทุกคนดูใส่มาก็นี่ใส่นี่ละใส่ไอแดงๆเนี่ยอะไรก็ไม่รู้
หน้าชุดหน้าเสร็จแล้ว
ชุดหน้าเสร็จแล้ว
ชุดหน้าเสร็จแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันก็สวยอยู่นะ
ว่าชุด หรือว่าทำเป็นแกล้งเลยไหมล่ะอันนี้ก็ทำเป็นเหมือนต่อแล้วก็ให้ไปขี่เบรกหลังไม่มีอย่างเงี้ย
แง่ยังไง เออ
นี่ลงคลองไปเลย
นี่ทุกคนดูนี้
นี่พี่ยักษ์
นี่สวยอยู่นะ เฟรม
เสร็จละ
แก้เกม
เอางี้ดีกว่าเราไม่ต้องทำแล้ว
ทำไมอ่ะ
ตรงนี้เดี๋ยวก็คือสายตรงนี้มันต้องซื้อสายใหม่เพราะว่าสายมันเป็นสายปลอมมันไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วมันเป็นสายปลอม
อ๋อ
แต่ว่าเราสายปั๊มเดิมอยู่ไหนเอาสายปั๊มเดิมมาใส่เราเดินปั๊มเดิมให้มันเลย ปั๊มมันเอาไปเก็บไว้ไหนวะ มันห่อไว้อย่างดีเลยเมื่อกี้
เออ น่ะ
นี่เหรอ
เออเนี่ย เอาสายเนี่ย
เออใช้สายนี้ได้ไหม
เออเนี่ยใช้สายเดิม
เออจบเลย
เนี่ยสายเนี่ย ถอดมา
อ๋อแล้วมันจะไม่ว่าเหรอพี่ยักษ์
มันจะว่าอะไรมันใช้ของปลอมอ่ะบอกเลยถ้ามันด่านะพี่จะ
โอ้ยไม่รู้เรื่อง
เออ
บอกเองด้วยว่าปั๊มแม่งมาซื้อมาหลักร้อยมันไปบอกว่าเองซื้อหลักหมื่น
เออ จะบอกเลยแล้วก็ไปโกหกเมียอะไรมา
เออ
เออเดี๋ยวต้องสัมภาษณ์ความจริงกับมันทั้งหน่อย
เนี่ย
เนี่ยแม่งแบบปั๊มปลอมแม่งก็บอกว่าซื้อมาแพงนู่นนี่นั่น
เนาะทุกคน เออ
เนี่ยพอพี่เห็นโอ้โหงานก๊อปเกรดเอเหี้ย
ว่าแล้วทำไมพี่ยักษ์นั่งทำนานมากเลยทุกคนไม่เสร็จสักที
อะไร
ถ้าเป็นของแท้นะถ้าเป็นเอินแท้นะป่านนี้ปลดจบแล้ว
โอ้ยเสร็จแล้ว
โอ
เสร็จแล้วอันนี้แบบ
้
ไล่ยังไงก็ได้ไม่ได้อะถ้าเป็นของแท้นี่จบแล้วจะจ่อไว้เฟรมไปเคลียร์มันเลยนะถ้าเห็นมันเคลียร์มันเลยบอกว่าถามนี่ว่าของที่มันซื้อมาเนี่ยมันหมดไปเท่าไหร่จริงเนี่ยพี่ไล่ๆดูเนี่ยประมาณ
เซียนจัด
2-3 พันเองมันน่าจะบอกว่าซื้อ 2-3 หมื่นเออ
จริงเหรอพี่ยักษ์อันนี้พูดความจริง
ใช่
ไม่น่าใช่มั้งมันบอกมาซื้อปั๊มทีนึงก็เป็นหลายเป็นพันอยู่
บอกว่าเป็นพันเป็นพันอะไรมันโกหกที่แท้มันซื้อหลักร้อย
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราให้พี่ยักษ์ทำงานต่อก่อนอันนี้ก็ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวรอดูตอนที่เฟรมมาเลยก็พี่ยักษ์ทำเสร็จเลยนะคะว่าจะเป็นยังไงแล้วเราก็จะมาเค้นความจริงเรื่องราคากันนะคะว่ามันกี่บาทนะคะทุกคนตัวมีพิรุธหรือเปล่านะแต่มันไม่น่าสงสัยหรอก
โดนยับ
เสียง
สรุปแล้ว
บอก
รถมาแล้ว
รถไม่เสร็จอ่ะบอกเลยว่าของปลอม
เสียงรถมาแล้ว
เออบอกเลยว่าโดนยับ
มาแล้ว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 
มันไม่มีสิทธิ์บ่นอ่ะ
ไปซะนานเลยนะ
เอ้ยไอคนเก๊
ทำไมไม่กลับบ้านล่ะพี่ยักษ์
ทำไมอ่ะ
กูทำรถให้มึงเนี่ย
ไม่ใช่ไปไหนมาดึกดื่นเดินตี
เออ
ไปเอาของมา
ลี่แน่เลย เนี่ยตี
เฮ้ยทำไมรถไม่เหมือนเดิม
ทำรถให้ทั้งวันเลยเนี่ยกูแต่
มันไม่เหมือนเดิมยังไง
งของแต่งให้เนี่ย
มันไม่เหมือนเดิมยังไง
มันมีเบรกมาเนี่ย
รถเดิมมันไม่มีเบรกอ่ะ
เออ
ฮะ
รถปกติรถไม่มีเบรกเหรอ
เออ
สวยปะล่ะ
ถามจริง
แม่มาจากไหนล่ะแก
ถอดมา
ทอดมาทำไม
พี่ไม่เกี่ยวนะไอ้แพรมันบอกให้ไอ้ต้นกล้าไปถอดแล้วไอ้ต้นกล้าก็มาวางบอกว่าไอ้แพรแล้วก็เดินบอกมาเอามาใส่คันนี้กูก็ไม่รู้ว่ามันถอดมาจากไหน
ก็เห็น
ไอ้เหี้ยเกม
เกี่ยวอะไร
ก็เห็นแกบอกว่าแกอยากเอาไอ้ของสีส้มๆมาใส่อันนี้เขาก็เลยจัดให้เลย
เขาพูดตอนไหนเขาพูดตอนไหน
เออกูก็ยังว่าอยู่ฝาสีส้มๆนี่มันมาจากไหนวะ
เออ
นั่น
ที่แม่ของส้มๆนี่เอง
ใช่
รถกระเป๋า
โอ้โหชัดเลย
อะไรอีเดี๋ยว
จัด
ไม่มี
เปิด
สภาพให้สวยๆนี่ไง
เปิดดูน้ำมันเบรก
เออเปิดดูน้ำมันเบรกแล้วรู้เลย
ไม่ใช่เปิดดูไอ้นี่เปิดดูไอ้อะไรวะที่ปิดมันมีเปล่าถ้าไม่ปิดมันของอีส้มไอ้เกมมันขโมย
อ๋อ ยางลูกยาง
อ๋อ
ไป
ไม่มีซีน
ซีน อะไรขโมยอะไรตัวเอง
เออ เกมขโมยไป
ทำหายเองแล้วยังอีก
สวยไหมล่ะสวยไหมล่ะ
สวยตรงไหนอะเนี่ย
ทำไมอะมันก็ได้อยู่นะ
พี่ไม่รู้ว่ามันใส่คืนไม่ได้แล้วเพราะสายพี่ตัดออกหมดแล้ว
เออ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยห้อยเนี่ยห้อยเนี่ยสาย
เอาแล้วตัดเอาแล้วทำไมแต่อย่างเงี้ยอิตาลีมันไม่ได้สายไปอย่างงี้
ก็ตัดออกก็มาของปลอม
อะไร ก็ของปลอมอ่ะ
เออ
ของแท้
ถ้าอิตาลีแท้มันจะเป็นปลั๊กอย่างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวแ
มันจะเสียบเข้าใต้ปั๊มเลย
ล้วอะไรเนี่ยใครเอาอะไรมาเอาแล้วโลโก้ผมไปไหน
ก็บอกเลยว่าเนี่ยอิตาลีมึงอ่ะมันเป็นของ
โหก็บอกแล้วว่า
ของปลอม
ปลอม
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันเป็นของปลอม
ของแท้มันคือของแท้
ก่อน ก่อนจะมาอิตาลีอ่ะพี่ยักษ์ฟ้องเขาหมด
อะไร
เคลียร์กันเลยเนี่ยมึง
แล้ว
ฟ้องอะไร
ปั๊มตัวเนี้ยมึงบอกเมียมึงว่ามึงซื้อมา 7-8 พันไอเนี่ยน่ะ 1,500 เนี่ย
เออ
ใช่ไหม
เดี๋ยว
แล้วปั๊มล่างด้วย
จะมาเปลี่ยนเรื่อง แล้วเปลี่ยนปั๊มหลังด้วย
ใช่เปลี่ยนหมดเลย
แล้วทำไมเบรกไปไหนอ่ะ
เอา
ก็สายมันเป็นสายปลอมมันใส่ไม่ได้
เบรกบลูทูธไง
เอาใส่ไม่ได้พี่เลยตัดทิ้งเลย
ตัดทิ้งเลย
ตัดทิ้งเลย
ใครสั่งพี่
คือมึงเคลียร์ก่อนเลยมึงเคลียร์กับเมีย
พี่ยักษ์บอกว่ามันไม่ได้หรอกแพรมันของปลอมมันนู่นมันนี่มัน
ถ้าเป็นสายเอิญแท้
มันของแท้
ถ้าเป็นสายเอิญแท้นะเราตัดต่อสายเนี่ยยังไงเราก็สุกใหม่ได้
ไม่แท้ เออแป๊บเดียวเสร็จ
แต่อันนี้คือมันปั๊มมาจากโรงงานนี่มันคือสายปลอม
ก็ที่มันก็สูบได้แหมตอนแรกมันเป็นเต่ามันเป็นด้วงอันนี้มันเป็น
ก็นี่ไงก็สายมันเนี่ย
อันนี้คือสายจากโรงงานไงเลยไม่ได้แกะแต่ข้างหลังมันต้องแกะไง
ใช่ ข้างหลังมันต้องตัด
อืม
เออตัดไง
พอตัดไปปุ๊บมันสุกไม่ได้ปุ๊บมันเป็นของปลอม
เราบอก
เออ
เราบอกพี่ยักษ์เลยว่าพี่จัดการตามที่พี่ว่าเลย
แล้วแกมา
ก็ของ
พี่ยักษ์
เอาแพร
ตัดทำไมแพร
เลย
อย่างนี้ดีกว่ามันบอกแพรว่าอันนี้มันซื้อมา
ฮะ
8,000
อ่ะอะไร
ปั๊มตัวนี้มันบอกว่ามันซื้อมา 6,500
เออ
เออ
สายมันบอก
5,500
5,500เอาสายเนี้ยมันบอกว่า
สายเอินเข้าประมาณ 1,500 2,000
โห สายนี้นะ
พี่บอกเลยนะแพรไอเนี่ยนะ 1,500 ไอเนี่ย 1,200
พี่อย่ามั่วผมของแท้เลยของ
ของแท้ยังไง
ยิงกล่องผมก็มี
ยิ่งสายนะโอ้โห
เฮ้ยตีทำไมอ่ะเดี๋ยวปั้น
ของแท้เลยมึงดูดิ
พี่ยักษ์ยิ่งสายนี้ก็น่าจะ
ดู
ไอ้ที่ละใครมาแกล้งอ่ะ
300 ไอ้เนี่ยโอ้เอาอิตาลีโลโก้ขาว
เดี๋ยว ไอเนี่ยปกติของแท้เขาจะสกรีนเลย
เฮ้ยเออไม่ใช่นี่มันติด
เออ ไอ้สติก
สติก
เอาแล
เกอร์
เกอร์
้ว
มันเป็นบาร์โค้ด
ก็บาร์โค้ดเขาจะสกรีน
ก็บาร์โค้ดมันต้องสกรีน
เขาก็ไว้อย่างนี้แหละ
ไม่ม
ไม่ใชี่
ซื้อของอะไรก็มันหลอกอุ้ย
มันเอาเงินไปไหนถามมัน
เออเอาดิ
มันเอาไปเปย์ไหน
อีไหน
ไม่มีแกไปเชื่อมากเดี๋ยวโบกแม่งเลย
อีไหน
เอามาทำอย่างนี้นะไม่รู้เรื่องไม่รู้ภาษีภาษา
ทำไมอ่ะก็มันก็สวยอุ้ยอุ้ย
ไม่รู้อ่ะ
ยังไม่เคลียร์กับกูเลยนะเรื่องราคาของเนี่ย
เออเออเอาดิเอาสิ
เฮ้ยขึ้นมึงขึ้นกูเหรอ
เออ
เดี๋ยวนี้ขึ้นมึงขึ้นกูไง
ทำไมทำไม
เห็นไหมเนี่ยถืออะไรอยู่เนี่ยถือแมสอยู่เนี่ย
ทำไม แล้วไงเชื้อโรค
เฮ้ยแล้วอะไรอ่ะพี่ยักษ์ทำอะไร
เอา ว้าว
ล้อก็วิ่งไม่
เอ้า
เอา
ได้
แล้วพวกกูเป็นที่อะไรเนี่ย
รถแม่งก็ใช้ไม่ได้ก็เป็นที่อะไรไม่รู้งง
เอารถ เอารถพัง
เฮ้ยเดี๋ยวน้ำเข้าเรือนเดี๋ยวน้ำเข้าเรือนเอ้าเฮ้ยพี่ยักษ์ไอ้นี่โอ้ท็อปเอา
พังแล้วพังทั้งคัน
จริงๆมันของไม่มีราคา
เฮ้ยมึงจะเอาสีถลอกหรือว่ามึงจะเอาเปลือกเปียกอ่ะน้ำมันเบรกหกใส่เนี่ย
เออ
ไม่ล้างเหรอ
เออ
แพรแกทำอะไรไม่คิดหรอ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยเอาเอาเออ
ไม่คิดเหรอไม่คิดเหรอ
กูไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะเกี่ยวนะ
ไม่คิดเหรอ มันจะเป็นอะไรไป
เก่งจัง
ทำไมทำไมทำไม
ไม่เกี่ยวนะ
อ ย่านะมีคนห้ามอยู่เดี๋ยวก่อน
ทำไม
มึงเคลียร์เลยแพรถามมันเลยมันเอาเงินไปไหนให้อี
เออ
เงินไม่ได้ไปไหนเงินก็อยู่เนี่ยอยู่ที่ปั๊มเนี่ยอยู่ที่
ไหน ไม่ชี้
ไม่
ปั๊มเนี่ย
มันไม่ใช่มันิทำปลอม
จร ง
ปากข้างมาจากคันไหน
หมดทุกคันอะที่มันไม่ได้ขี่อะ
หมดทุกคันไปถามพี่แบงค์เลยซื้อต่อจากเขียวอีมาสมัยก่อนที่มันอยู่แรก
โอ้ถ้างั้นก็แสดงว่าเก๊ตั้งแต่นู่นแล้วก็เขียวอีแล้ว
สมัยก่อนนะ โอ้โหสมัยก่อนนั้นโดนแล้ว
แพรอย่ามายุ่งไป
อื เจ๊
ล้างให้สะอาดด้วยนะ
เฮ้ย
ไม่
ถ้าไม่ล้างกินโดนหลังมือแถว
เขาใส่รถมันแล้วเขาก็ทำเอง
แกไปเอาของคันไหนมาก็ไม่รู้เนี่ย
เออเอาดิ
ไอ้เฮียมึงก็ถ่ายนั่นแหละไอ้สัตว์
เอา
โอ้ยยักษ์อย่าพี่ยักษ์อย่า
โอ้ ยยึกยักที่จริงมั่ว
มึงจะเห็นพี่ยักษ์ไม่ห้ามนะ
กูยังไม่ได้เกี่ยวเลยกูยืนอยู่นี่
ไม่ได้จับอะไรเลย
โดนแล้วได้เห็นพี่ยักษ์ห้าม
กูยืนอยู่นี่
เก่งกูนักเหรอเก่งนะเหรอ
เฮ้ยเก่งเก่ง เก่งนักเหรอโอ้โหหมั่นไส้ว่ะ
หมั่นว่าเมียกูเนี่ย
ของแต่งนะไม่ต้องเอาอีกแล้วนะ
เออไม่ต้องเอาดิ
อะไร แกก็ไม่ต้องเอาเขาอีกแล้วนะถ้าเป็นอย่างนี้
ไม่ต้องเอาแล้ว
โอ้ย
ไม่ต้องซี่กันแล้ว
โอ้
จะไปขึ้นงานให้
ดีจังเลยอ่ะโอ้
ได้นอนหลับสบายแล้วนะ
พูดอย่างนี้ไม่ต้องเย็ด
นะ ฝันดีเลย
เฮ้ยสวรรค์มาโปรดแล้วไม่ได้ซี่แล้วสวรรค์มาโปรดอ่ะทุกคน
เออ
โอเคค่ะทุกคนมันไปนู่นแล้วหัวร้อนไปแล้ว
เอาดิ เออ
ไม่ต้องซี่บอกเลยคืนนี้ไม่ต้อง
สำหรับใครนะคะ โอเคโอเคไม่เอาหรอกสัก
สรุปแล้วของมันแท้ทุกอย่างยกเว้นสาย
เออยกเว้นสายใช่ยกเว้นสายสายปลอม
จริงเหรอ เหรอ
ใช่
คือมันโดนหลอกมาหรือว่ามันก็รู้ว่าปลอม
มันรู้มันราคานี้มันรู้อยู่แล้ว1,000 กว่าบาท
อ๋อคิดว่ามันแบบว่าไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวอะไรเลยสักอย่างชีวิตมันนี่ไม่เคยรู้เลยนะทุกคนขนาดทอดไข่แค่เอาแบบว่าเหลืองพอไหมแกเหลืองพอยังแบบนี้เหลืองพอไหม
เออ เออ ยังไม่เหรอ เออ โอ้โหเดี๋ยวทอดไข่ยังต้องดู
ทอดไข่ นั่นแหละเฟรมไม่รู้เฟรมไม่รู้
เฮ้ยมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วตกมันตกมันตกมันมันมาแล้วมาแล้ว
จบนะคะทุกคน โอ๊ย โอเคค่ะทุกคนใครนะคะที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเดี๋ยวพี่ขอตัวไปจัดการมันก่อน
เออ
เดี๋ยวมีคืนเดี๋ยวมีคืนไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย
เออสั่นเลย
เดี๋ยวโดน
มองอะไรแก่